มีคนกำลังจะเข้ามาบอกรักคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุไฟนะคะ มีทั้งความเข้มแข็งแล้วก็มีทั้งความอ่อนโยนเนาะ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่มีความจริงใจ มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจนะคะ มีเสน่ห์ เสน่ห์จากความอ่อนโยน จากความจริงใจ จากการเป็นคนจริงนะคะ ไม่ชอบล้อเล่นกับอะไรเนาะ แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ดื้อเงียบ ชอบสนใจอะไรจะศึกษาจะเรียนรู้นะคะ จนเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาบอกรักคุณเขาคือใครนะคะ จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาบอกรักคุณหน่อยเขาคือใครนะคะ คนที่จะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ เขาคือใคร สามไม้นะคะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ สิบไม้ คนธาตุไฟนะคะ Strength คนราศีสิงห์ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เป็นพลังงานของคนธาตุไฟทั้งสี่ใบ แล้วก็พลังงานสวยมากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล ใจดี ประนีประนอมนะคะ มีความใจดีแต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความอบอุ่นเนาะ แล้วก็มีรัศมีของความน่าเกรงขามที่ค่อนข้างจะแผ่ซ่านนิดหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ทำอะไรทำจริงนะคะ เป็นคนที่ เอาอกเอาใจเก่งของคุณก็เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งแต่ออกแนวขี้อ้อนนะคะ มีความเป็นเด็กกว่า อายุน้อยกว่า เขาจะเป็นคนที่ รู้ใจเข้าใจ รู้วิธีการที่จะทำยังไงให้คุณรู้สึกสบายใจปลอดภัย รู้สึกดีนะคะ เป็นคอมฟอร์ตโซนของคุณมากๆ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ หากว่าไม่ใช่คนเคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยคบเคยคุยกันมาก่อน ก็เป็นพลังงานของรักต่างวัยนะคะ คุณก็รู้สึกดีกับเขา คุณก็เป็นห่วงเป็นใยเขา คุณก็จริงจังกับเขา มีใจให้เขา เขาเองก็สิบเต็มสิบ ร้อยทั้งร้อย หัวใจของเขามีเพียงแค่คุณ คนที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขา มีแค่คุณนะคะ แม้ว่าจะดุดุเนาะ เพราะมีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาก็ยอมให้กับคุณนะคะ ยอมให้กับคุณมากๆ แม้บางครั้งคุณจะจะวินจะเหวี่ยง หรือว่าเอาแต่ใจยังไงก็ตาม เขามีวิธีที่จะ เอาใจคุณหรือว่าสามารถคลามอารมณ์ของคุณได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชวนทะเลาะ พูดกันด้วยเหตุผล แต่หากว่าคุณรู้สึกโมโห คุณ คุณอยากทะเลาะ คนคนนี้จะไม่ทะเลาะกับคุณ เขาจะนิ่ง จะเงียบ จะฟัง ตั้งใจฟัง จะอยู่กับคุณ จะฟังคุณให้คุณพูดจนจบ จนคุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น หรืออารมณ์เย็นลง เขาจะเริ่มพูด เริ่มอธิบาย เริ่มถามถึงวิธีการที่จะทำให้คุณอารมณ์ดีสบายใจขึ้น หรือว่าเขาจะทำยังไงให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นั่นเอง พลังงานของคนคนนี้ ไม่ชวนคุณทะเลาะ แล้วก็เวลาที่คุณชวนเขาทะเลาะ เขาก็ไม่ทะเลาะกับคุณด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงจะบอกรักคุณนะคะ ทำไมเขาถึงจะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ สองไม้นะคะ เขาก็บอกประจำอยู่แล้วนะคะ เคยบอกแล้วนะคะ เคยบอกรักคุณแล้ว แล้วก็จะบอกรักให้คุณได้ยินอีกซ้ำๆในทุกๆวัน ไม่ว่าก่อนหน้านี้ ไม่ว่าตอนนี้ หรือในอนาคตข้างหน้า เขาก็จะบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ หากว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนั่นเองนะคะ เขาบอกให้คุณเพื่อให้คุณรับรู้ไว้ว่าความห่างไกลไม่ได้ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาลดน้อยลงนั่นเอง แต่กลับทำให้เขารักคุณมากกว่าเดิม ทั้งรักทั้งคิดถึงนั่นเองนะคะ แต่หากว่าอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่รักทางไกล ก็เป็นพลังงานของการขอบคุณที่ร่วมสู้ด้วยกันมาไม่ทอดทิ้งกันนั่นเองนะคะ เจ็ดไม้นะคะ ความอดทน ความพยายาม การต่อสู้ฝ่าฟัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเขา เข้าใจเขา ต่อสู้มาด้วยกันกับเขา คุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะ ไม่เคยมีใครที่เข้าใจเขา รู้ใจเขา รักเขา สู้มาด้วยกันกับเขา ได้แบบที่คุณเขาไม่เคยเจอใครแบบคุณเลยนั่นเองนะคะ เป็นความซาบซึ้งในหัวใจมากๆเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตรงใจเขา เขาเองนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แต่ว่าคุณก็อยู่เคียงข้างเขานั่นเองนะคะ แล้วก็พลังงานของเจ็ดถ้วยเนาะ เป็นความคิดความรู้สึกความฟุ้งซ่านที่อยู่ในหัวใจ มีทั้งความเป็นห่วง มีทั้งความรัก ความหึง ความหวงนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับคุณ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา เขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ แต่กับคุณนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกจะเกี่ยวข้องกับหัวใจของเขาโดยตรงเลยนั่นเองนะคะ บางครั้งระหว่างคุณกับเขาก็คือไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรสักเท่าไหร่เนาะ เป็น เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกที่ ที่มาจากใจด้วยนั่นเองนะคะ ความน่ารักความสดใสความจริงใจกันอยู่เคียงข้างเขา ความมีเสน่ห์ของคุณ ความอ่อนโยนของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมเป็นตัวคุณทำให้เขารู้สึกรักคุณมากๆ พลังงานที่ขึ้นมาไม่ใช่เพิ่งรักแต่รักกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ก็ดีมากๆ แม้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคก็คือไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่สามารถฝ่าฟันไปด้วยกันได้ ไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกลาจากกันนะคะ ดูแล take care ใส่ใจกันดีมากๆ คุณมีความรัก คุณมีความรู้สึกดีนะคะ ที่มีเขาพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับว่า ค่อนข้างไปทางรักต่างวัยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นเด็ก แล้วก็เติมเต็มกันและกันในช่องว่างตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาไม่มีปัญหาของรักต่างวัยเลย แต่กลับกลายเป็น เป็นสิ่งที่เติมเต็มกันและกันมากๆนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วคุณมีความเป็นเด็กกว่านะคะ หากว่าอายุใกล้เคียงไล่เลี่ยกันก็เป็นความคิดนั่นเองหรือประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่มีความแตกต่าง หรือว่าถ้าคุณทั้งคู่รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ รู้จักตัวตนของกันและกันมาก่อนอยู่แล้ว การคบกันการพัฒนาความสัมพันธ์จึงรู้สึกว่า มันง่ายนะคะ ง่ายมากๆ เพราะว่าไม่ต้องเสแสร้ง เพราะคุณทั้งคู่รู้จักกันมา รู้จักเนื้อแท้ตัวตนของกันและกันมา มานานแล้วนั่นเองนะคะ สิบถ้วยนะคะ ความรักนะคะ เขาบอกรักคุณนะคะ ทำไมเขาถึงจะเข้ามาบอกรักคุณ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาทำแบบนี้กับคุณเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ รักแล้วรักอยู่รักต่อรักมากๆนั่นเองนะคะ